เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะงานเกษตรภาคใต้เพิ่มช่องทางการตลาดส่งเสริมการทำการเกษตรมูลค่าสูงสร้างความมั่นคงและยั่งยืนนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยหลังเป็นประธานเปิดงานเกษตรภาคใต้ครั้งที่ ยี่สิบแปด ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ว่าวันนี้ภาคการเกษตรต้องมีการเปลี่ยนแปลงและต้องมีการทำงานร่วมกันทั้งในส่วนของภาครัฐภาคเอกชนนักวิชาการสถาบันการศึกษาและเกษตรกรซึ่งจะต้องร่วมมือกันในการพัฒนาเกษตรกรให้รู้จักเรียนรู้ที่จะใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมและใช้งานวิจัยมาเพิ่มความหลากหลายให้กับผลิตภัณฑ์หรือเพิ่มมูลค่าจนเกิดเป็นเกษตรมูลค่าสูงและเกษตรกรรมยั่งยืนซึ่งสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในยุคโควิด สิบเก้า คือเกษตรกรกลายเป็นพ่อค้าเต็มตัวสามารถขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์และออฟไลน์รู้จักตลาดจากนโยบายตลาดการนำผลิตของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รู้ว่าตลาดต้องการสินค้าประเภทไหนและจะผลิตสินค้าประเภทไหนเพื่อรองรับความต้องการและไม่ให้ล้นตลาดรวมถึงปรับเปลี่ยนการปลูกพืชเชิงเดี่ยวสู่การปลูกพืชแบบผสมผสานทำให้สามารถยกระดับผลผลิตให้มีมูลค่ามากยิ่งขึ้นสำหรับพื้นที่ภาคใต้มีความได้เปรียบทางด้านภูมิประเทศโดยเฉพาะในเรื่องของปาล์มและยางพาราแต่กระทรวงเกษตรต้องการให้ภาคการเกษตรมีทางเลือกมากขึ้นจึงมีการสนับสนุนการปลูกพืชผสมผสานเช่นพริกไทยโกโก้กาแฟหรือการเลี้ยงสัตว์เป็นต้นซึ่งคาดว่าจะเป็นการเพิ่มรายได้และสร้างความมั่นคงให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งกระทรวงเกษตรมีนโยบายเพื่อสร้างการอยู่ดีกินดีให้แก่เกษตรกรเช่นการส่งเสริมการเลี้ยงโคการเลี้ยงแพะเป็นต้นเชื่อว่าถ้าสามารถสร้างสถานะทางสังคมและเศรษฐกิจดีขึ้นจะเป็นการแก้ปัญหาในพื้นที่ได้ด้วยอย่างไรก็ตามเชื่อว่าปัจจุบันสถาบันอุดมศึกษาได้ผลิตบุคลากรทางด้านการเกษตรที่มีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมและงานวิจัยเพื่อเข้ามาทำงานในภาคการเกษตรมากขึ้นและในส่วนของกระทรวงเกษตรเองก็สนับสนุนในเรื่องของ Young Smart Farmer ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นกำลังสำคัญในการสร้างเกษตรมูลค่าสูงหรือเกษตร สี่จุดศูนย์ ต่อไปรวมถึงมีหน่วยงานในสังกัดที่ได้นำงานวิจัยมาพัฒนาต่อยอดซึ่งปัจจุบันกระทรวงเกษตรมีการตั้งศูนย์ เอ ไอ ซี ขึ้นทั่วประเทศโดยได้รับความร่วมมือจากสถาบันอุดมศึกษาทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดโดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาช่วยกันพัฒนาภาคการเกษตรซึ่งจะเป็นการช่วยให้เกษตรกรได้รับทราบและเข้าถึงเทคโนโลยีได้รวมถึงเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มและแนวคิดให้ภาคการเกษตรต่อไปณ ประภัสมณีแสงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน